Moulin de la Galette นี่คือชื่อของดอกกุหลาบที่ sarathai นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จัก กับดอกกุหลาบชนิดนี้กันนะคะ หรือว่าเราจะเรียกชื่อเขาแบบสั้นๆก็คือเรียกว่ามูแลงนั่นเองค่ะ เป็นกุหลาบกึ่งเลื้อยค่ะ ดอกใหญ่ กลีบดอกแน่น กลิ่นหอม ทรงดอกสวย ออกดอกตลอดทั้งปี เขาชอบอากาศร้อน สีจะสดสวยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หากใครชอบดอกไม้สีชมพู ได้ดูคลิปนี้แล้ว รับรองอดใจไม่หลงรักไม่ไหวแน่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ sarathai ได้เก็บลักษณะของดอกกุหลาบพันธุ์นี้นะคะ ตั้งแต่เริ่มตูม เริ่มแย้ม แล้วก็จนบานเลยค่ะ ซึ่งลักษณะดอกมีความสวยที่แตกต่างกันจนหลงไหลเลยนะคะ ต้นเดียวออกดอกหลายดอกมากเลยค่ะ ดอกใหญ่เป็นพุ่มกึ่งเลื้อย กลีบดอกหนาซ้อนกันหลายชั้นค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆ ปลูกไว้ริมรั้วบ้านแบบสไตล์อังกฤษ สวยงามสุดๆไปเลยค่ะ การปลูกกุหลาบให้งาม ออกดอกเต็มต้นนั้น เรื่องดินที่ใช้ปลูกสำคัญมากนะคะ และวันนี้sarathai นำวิธีการที่ปลูกต้นกุหลาบให้สวยสมบูรณ์ มาฝากท่านผู้ชมด้วยค่ะ ข้อที่1เลยนะคะ ก็คือ ควรหมั่นตัดดอกที่เหี่ยวทิ้งค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรา และห้ามทิ้งดอกไว้ใต้ต้นนะคะ เก็บให้เรียบร้อยค่ะ ข้อที่2 กรรไกรที่จะนำมาใช้ตัดแต่งกุหลาบ ควรจะต้องคมและก็สะอาดนะคะ ข้อที่3 คือ ควรหมั่นตรวจดูศัตรูพืชทั่วๆทั้งต้น ดอกใบ เช่น มด เพลี้ย หนอน แมลง แล้วก็ทำการตัดทิ้งทำลายค่ะ ข้อที่4ค่ะ ตัดใบที่ไม่สมบูรณ์ หรือว่าเป็นโรคทิ้งนะคะ เพื่อป้องกันการลุกลามค่ะ ข้อที่5นะคะ ควรตรวจดูความเรียบร้อยโคนต้นกุหลาบนะคะ หากทึบเกินไป ให้เด็ดใบออกบ้าง เพื่อให้มีแสงแดดส่องถึง เพื่อให้กุหลาบ จะได้มีการแตกตาใหม่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องกำจัดวัชพืชทิ้งไปด้วยนะคะ ข้อที่6นะคะ เมื่อทำการตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ควรจะใช้ปูนแดงทาปิดปากแผลทุกครั้งค่ะ เราก็จะได้กุหลาบสีชมพู Pink rose ช่างงดงามและอ่อนโยน กุหลาบสีชมพู เป็นสีที่บ่งบอกถึงความโรแมนติก ยิ่งกว่าสิ่งใดเลยนะคะ งดงาม อ่อนโยน สุภาพ เปรียบกับความรักที่แสนหวานที่กำลังจะเบ่งบานขึ้น หรืออาจจะหมายถึงการตอบแทน และการให้กำลังใจกันด้วยนะคะ หากจะพูดถึงดอกกุหลาบแล้วนะคะ คนทั่วไปอาจจะนึกถึงภาพดอกกุหลาบ ที่เป็นดอกไม้แสนสวยยอดนิยมในวันวาเลนไทน์ แต่หากศึกษาดีๆแล้วนะคะ ดอกกุหลาบมีมากมายหลายสายพันธุ์เลยค่ะ ทั้งมีรูปร่างแตกต่างกัน แล้วก็ยังมีเสน่ห์ที่คาดไม่ถึงด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเฉพาะตัว ลักษณะกลีบ ลักษณะดอก ลักษณะลาย รวมถึงกลิ่นหอมที่มีกลิ่นแตกต่างกันไปอย่างมากมายเลยนะคะ อีกทั้งกุหลาบเนี่ยนะคะ สามารถนำมาประกอบเมนูเพื่อรับประทานได้ด้วยนะคะ เช่น ทำไอศครีมวานิลากุหลาบค่ะ หรือว่าทำน้ำชากุหลาบค่ะ หรือว่าทำกาแฟกุหลาบก็ได้นะคะ และความหมายของดอกกุหลาบสีชมพู ก็คือความรักที่หวานฉ่ำ เหมือนกับความสดใสของสีชมพู คือความนุ่มนวล อ่อนหวาน และอ่อนโยนค่ะ sarathai ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีความรักที่หวานฉ่ำ และขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านมีกำลังใจในการต่อสู้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ